โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับไปพบกับวิธีการติดตั้ง Joomla 2.5 นะครับ ซึ่งเป็นการทำเว็บไซต์ที่รวดเร็วทันใจนะฮะก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะ start WAMP server ขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับ สำหรับ WAMP server นะครับผมได้ติดตั้งลงมาแล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ ไปดาวน์โหลด WAMP server มาได้นะครับ จากที่ เว็บไซต์ WAMP server นะครับ นะ wampserver.com นะฮะซึ่ง ตัวนี้จะใช้เป็น โปรแกรมในการจำลองเครื่องเป็น เว็บโฮสติ้งนะครับนะซึ่งในนี้ก็จะมี PHP MySQL อยู่นะครับ โอเคนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปทำการดาวน์โหลดเอา Joomla นะครับ นะในเว็บไซต์ joomla.org นะฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Joomla ก็ออกมาในเวอร์ชัน3 นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเราจะมาติดตั้งนะครับในส่วนของเวอร์ชัน2.5 นะครับ คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็ 2.5.7 full package นะครับ ตัวนี้เราใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าบางแพ็กเกจที่เราเตรียมมานะครับ support ในส่วนของเวอร์ชัน2.5 อยู่นะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการปรับเปลี่ยนนะครับที่เวอร์ชัน3 3.0 นะครับ ซึ่งก็จะมีแพ็กเกจบางแพ็กเกจที่ยังใช้ไม่ได้นะครับ เราก็จะใช้ตัว 2.5.7 นี้ก่อนนะครับ คลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดมาที่ เดี๋ยวผม เอามาที่ สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ Joomla 2.5 นะครับ ก็ทำการเซฟนะฮะ นี่เราก็จะได้นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ เป็น ตัว Joomla 2.5.7 Stable Full Package นะครับ ตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับทำเว็บไซต์นะครับ ให้เรามาที่ในส่วนของ WAMP Server นะครับ แต่ก่อนเป็นลักษณะของ Minter นะเดี๋ยวนี้เป็นตัว W นะฮะ คลิกตัว W สีเขียวนะครับ แล้วก็เลือก www directory นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้ผมจะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะทำโปรเจกต์ของ เว็บไซต์ของ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเลิงนะครับ เราก็ทำการ new folder นะครับ แล้วก็เป็น 143 นะครับ นาเลิง โอเคนะนาเลิง นะครับ enter ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ Extract ไฟล์มานะครับ โดยที่คลิกเลือก โฟลเดอร์แรกแล้วก็กด Shift แล้วก็มาเลือกไฟล์สุดท้ายนะครับ แล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ในโฟลเดอร์นาเริงเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแตก zip ออกมานะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะฮะ ตอนนี้กำลังทำการประมวลผลอยู่ นะครับ นี่คือ ลักษณะนะครับของ โปรเจกต์ที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ ในระหว่างที่รอนะครับในเรื่องของการ extract นะครับ เราก็ไปทำการสร้างฐานข้อมูลใหม่นะครับ โดยไปที่ตัว W ที่เป็น WAMP server เรานะครับ แล้วก็ไปที่ php myadmin นะครับ ตอนนี้เรา สร้างโปรเจกต์นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมมาที่ database นะครับ แล้วก็สร้างใหม่นะครับ 143 underscore นาเริง นะครับ collation นะครับ เรื่องของการเข้ารหัสนะครับ ที่นิยมกันทั่วโลกตอนนี้ก็จะเป็น UTF-8 Unicode CI นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับในการเข้ารหัสตัวอักขระนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ database 143_ นาเริงเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในนี้ไม่มี ตารางอะไรเลยนะว่างๆนะครับ โอเคนะฮะ <coughs> ทีนี้นะครับเมื่อกี้เราได้ทำการ extract ไฟล์จาก ไฟล์ zip นะครับที่เราดาวน์โหลดมานะครับ Joomla 2.5.7 Stable Full Package นะครับ มาอยู่ในโฟลเดอร์ www นาเริงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการรันในส่วนของ localhost ขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีโปรเจกต์โฟลเดอร์ 143 นาเริงเกิดขึ้นนะครับ ก็คลิกเข้าไปในนี้เลยนะครับ มันจะเข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้ง Joomla อัตโนมัติเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เลือกในส่วนของภาษาที่เป็นภาษาไทยนะฮะ แล้วก็กด next ไปนะครับ ตัวนี้ตัว Joomla ก็จะตรวจสอบความถูกต้องนะครับ หรือว่า system requirement นะครับ ว่า ระบบเราเหมาะสมที่จะติดตั้งหรือยังนะครับ ถ้าได้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือ ในส่วนด้านบนนะครับ ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ให้เราปรับให้มันเป็นสีเขียวหมดนะครับ โดยแก้ตาม ที่ระบบมันให้มานะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะ เป็นสีมีสีแดงบ้างก็ได้นะฮะก็คือแต่ว่าค่าที่เขาแนะนำก็คือ ตามนี้นะครับ ส่วนค่าปัจจุบันที่เรามีอยู่นะครับ อาจจะไม่ตามนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ option เพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้ก็กดถัดไปนะครับ นี่เป็นเรื่องของ license นะฮะ เรื่องของ license เป็น general public license นะครับ ตัวนี้ก็กดถัดไปนะในส่วนของฐานข้อมูลนะครับ เราได้สร้างไว้แล้วนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ ซึ่ง MySQL ในส่วนของ WAMP Server ก็จะเป็น root นะครับ รหัสผ่านตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งไว้นะครับ ก็ใส่ชื่อฐานข้อมูลนะครับนะ143_ นาเลย นะตามที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ143นาเริง นะครับเสร็จแล้วนะครับคำนำหน้าตารางนะครับ อะไรก็ได้นะครับอย่างเช่น NL นะฮะนาเริง โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็คือในส่วนของการตั้งค่าพื้นฐานของการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็กดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับใน Joomla มันก็จะไปทำการสร้างนะฮะตาราง table ต่างๆ ในฐานข้อมูลเราเรียบร้อยแล้วนะฮะลองกด refresh ข้อมูลตรงนี้ดูนะฮะ ในส่วนของ 143 นาเริงนะฮะเราก็เห็นว่า NL ที่เรา ใส่เข้าไปก็คือเป็น prefix คำนำหน้าตารางนะครับมันก็จะสร้างให้เราอัตโนมัติเลยนะครับนี่โอเคนะครับ อันนี้คือ61 table นะครับที่สร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ นี้เสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับในเรื่องของ FTP ตัวนี้นะเป็นเพียงทางเลือกนะฮะส่วนใหญ่เราก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้นะครับ เราไปตั้งค่าทีหลังได้นะครับ ในส่วนของการตั้งค่าเว็บนะครับเราก็ใส่ชื่อเว็บเข้าไปนะครับ นะผมจะทำเว็บไซต์องค์การบริหาร ส่วนตำบลนาเลิง โอเคนะฮะอีเมลนะครับอย่างเช่น admin@naloeng.go.th โอเค นะฮะรหัสผ่านของผู้ดูแลระบบนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ชื่อเข้าระบบของผู้ดูแลระบบนะครับ เราก็ ปรับเปลี่ยนได้นะครับตามที่เราต้องการ โอเคนะครับ อันนี้ก็ใส่เข้าไป โอเคสองช่องนี้เหมือนกันนะครับ ยืนยัน 2 ครั้ง นะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะลบโฟลเดอร์ installation ไปเพื่อ <coughs> ให้เข้าสู่ จุ่มระบบของ Joomla ได้นะครับนี่ก็ลบโฟลเดอร์ installation เรียบร้อยแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูหน้าเว็บไซต์ดูนะครับ เราก็เห็นลักษณะนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือขั้นตอนการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาทำการ ติดตั้งนะฮะแพ็กเกจเพิ่มเติมนะครับ ให้กับตัว Joomla ให้มีคุณสมบัติมากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ นะครับก็เริ่มนะฮะเริ่ม เราจะ ทำการเริ่มใน ส่วนถัดไปนะครับ ในเรื่องของการติดตั้งแพ็กเกจนะครับนะฮะ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับในขั้นตอนของการติดตั้ง Joomla เรียบร้อยแล้วนะครับ